Gleegirl
Bang Bang Channel.
สนับสนุนโดย แพนคลินิก
สวัสดีค่ะ สาวๆ Gleegirl ถ้าพูดถึงภาพยนตร์ชีวประวัติที่หลายคนนะคะ ให้การจับตามองตอนนี้เนี่ยหนึ่งในเรื่องราวเหล่านั้นต้องยกให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยค่ะไดอาน่าค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเล่าถึงชีวประวัติของเจ้าหญิงไดอาน่าเจ้าหญิงแห่งเวลส์สองปี ก่อนที่พระองค์เนี่ยจะลาจากโลกนี้ไปนะคะ ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่กรุงปารีสค่ะ ต้องบอกว่าเหตุการณ์ในเรื่องนี้นะคะ ถือเป็นตอนที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นตอนที่ทำให้ทั่วโลกเนี่ยหันมามองเธอในฐานะสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกนี้ค่ะ ซึ่งนักแสดงนะคะที่ต้องมารับบทหนักสวมบทบาทเป็นเจ้าหญิงไดอาน่าในครั้งนี้เนี่ยก็คือนาโอมิวัตค่ะ นักแสดงสาวมากความสามารถเลยนะคะ ที่ต้องบอกว่าถึงแม้ภาพยนตร์เนี่ยยังไม่ได้ออกฉาย แต่ว่าก็มีข่าวมาจากกองถ่ายค่ะว่าเธอสามารถเข้าถึงบทบาทนะคะ ทั้งท่วงท่าการพูดจาเนี่ยได้เหมือนกับเจ้าหญิงไดอาน่าจริง ๆ ค่ะ หลายคนนะคะที่ยังไม่ได้ชมเนี่ยอาจจะสงสัยว่าครั้งนี้เนี่ยนาโอมิวัตสามารถแปลงโฉมเป็นเจ้าหญิงไดอาน่าได้เหมือนแค่ไหน วันนี้นะคะลิซก็เหล่าเจ๊ๆของเราเนี่ยก็เลยอยากจะชวนสาวๆ Gleegirl มาเปลี่ยนลุคตัวเองค่ะ ให้ดูสวยเรียบหรูนะคะสไตล์เจ้าหญิงไดอาน่าดูแบบนี้เลยค่ะ Face to Face Face to Face มาปรับลุคให้ดูเรียบหรูคู่ความสวยสไตล์เจ้าหญิงแห่งเวลส์ด้วยเทคนิคง่ายๆจากเจเลดี้ Hair for Her Hair for Her ผมสลวยสวยเป็นทรงแบบเจ้าหญิงไดอาน่ากับทรงบ๊อบสถานเวล Beauty Code Beauty Code ใครมีปัญหาเรื่องหน้าเชิญทางนี้ เพราะอลิสสาวจิ๋วมีคำแนะนำดีๆมาบอกต่อ ด้วยใบหน้าที่มีเอกลักษณ์นะคะ บวกกับความมีสไตล์ส่วนตัวของเจ้าหญิงไดอาน่าทำให้ไม่ว่าใครจะเห็นเธอที่ไหนนะคะ เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมมาปุ๊บเนี่ย ก็จะรู้ทันทีเลยว่านี่แหละเจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเวลนั่นเองค่ะทำให้งานนี้นะคะ เป็นงานยากของเจเลดี้เลยก็ว่าได้ที่จะเนรมิตให้สาวๆอย่างเราเนี่ยกลายเป็นเจ้าหญิงแห่งเวลสตรีที่เคยมีอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในยุคยุคหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ เอาเป็นว่าไม่พูดต่อดีกว่าค่ะ ให้เจ๊เนี่ยได้สำแดงฝีมือกันเลย มาระบายพู่กันลงเมคอัพนะคะ ให้สาวๆเนี่ยกลายเป็นลุคนี้เลยค่ะ เจ้าหญิงไดอาน่าค่ะ
Face to Face.
ช่วงนี้มีหนังเข้าใหม่เยอะนะคะ แต่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากที่สุดเลยก็คือเรื่องไดอาน่า ลองไปแต่งหน้าลุคสไตล์แบบเจ้าหญิงไดอาน่ากับภาพยนตร์เรื่องนี้สักหน่อย เริ่มจากเตรียมผิวหน้าของเราก่อน Elise Natural Essence Liquid Foundation นะจ๊ะ ลงไปที่ผิวหน้าเรา ลง primer ที่เปลือกตาทั้งสองข้างเพื่อให้ตาเราดูสว่างสดใสซะหน่อยนะ เสร็จแล้วเริ่มที่คิ้วกันนะ ใช้ Elise Butterfly Eyeshadow นะ สีน้ำตาลเข้มเพื่อที่จะเขียนคิ้วของเรา จากนั้นเราจะใช้ Eyeshadow สีเนื้อนะ Elise Butterfly นะ ทาลงไปที่เปลือกตาก่อน จากนั้นเปลี่ยนมาใช้ Eyeshadow สีน้ำตาลเข้มนะ เพื่อเน้นตรงช่วงบล็อกตาของเราให้ชัดขึ้นเท่านั้น เราไม่ต้องการเน้นสีสัน จากนั้นใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลอันเดิมนะ แต่เปลี่ยนเป็นแปรงปลายตัด ตัดเล็กๆ แล้วก็ใช้เขียนที่ขอบตาล่าง สำหรับขอบตาบนเราจะใช้ Elise Liquid Eyeliner นะ เขียนให้มีหางตาออกมาเล็กน้อยพอสวยงาม ไม่ต้องให้ยาวมากนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ดัดขนตาจ้ะ แล้วใช้ Elise Mascara นะ ค่อยจบผิวหน้าเราด้วยแป้งนะ Elise Butterfly ใช้แปรงค่อยๆแตะลงไปแล้วก็แตะลงบนใบหน้าของเราที่เมื่อกี้เราลงรองพื้นไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับแก้มก็เช่นกัน เราต้องการสีที่ระเรื่อเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นใช้ Elise Butterfly Harmony Blusher สีชมพูเป็นธรรมชาติแบบนี้ ปัดลงไปที่แก้มจ้ะ จบท้ายลุคนี้ด้วยสีชมพูของลิปสติก Elise Butterfly นะ สีชมพูธรรมชาติแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยอุ๊ยตาย ลุคนี้ดูดีมีชาติตระกูลสมเป็นลุคของเจ้าหญิงไดอาน่าสาวๆก็เอาไปใช้แต่งได้นะจ๊ะ
แหมลิสว่าถ้าพูดถึงเทคนิคการแต่งหน้าให้ดูสวยหรูของเจเลดี้แล้วแล้วก็นิ้วโป้งนิ้วเดียวเนี่ยคงไม่พอหรอกค่ะ ให้สองนิ้วเลยดีกว่า ส่วนช่วงหน้านะคะมีอีกหนึ่งเจค่ะที่เขาจะรอสำแดงฝีมือเหมือนกัน ในการเนรมิตทรงผมนะคะ ให้พวกเราเนี่ยดูสวยเรียบหรูสไตล์เจ้าหญิงไดอาน่าเลยจะเป็นยังไงสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวยโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม เก้า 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 เก้า
Gleegirl Gleegirl
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวยโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม เก้า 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 เก้า
อลิสพร้อมแล้วนะคะเจ๊สมทรงกับการเนรมิตทรงสวยให้เหมือนกับเจ้าหญิงไดอาน่าค่ะ ขอบอกว่าทรงนี้นะคะเป็นอมตะนิรันดรมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นทรงที่เหมือนกับเอกลักษณ์ประจำพระองค์ของเจ้าหญิงไดอาน่าด้วยนะคะ เป็นทรงที่เคยฮิตมากๆเลยในยุค เจ็ดสิบ เอ็กซ์ ดี ค่ะ ไม่แน่นะคะ พอภาพยนตร์เรื่องไดอาน่าเข้าฉายปุ๊บเนี่ยอาจจะกลายเป็นทรงฮิตของผู้หญิงยุคนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เอาเป็นว่าค่ะเจ๊สมทรงพร้อมหรือยังที่จะมาบันดาลทรงผมสวยๆแบบเจ้าหญิงไดอาน่าให้พวกเราได้สวยตามกันกับทรงนี้เลยค่ะบ๊อบสถานเวล
Hair for her.
สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้คนรอบๆตัวเจ๊แม้หันไปหั่นผมสั้นกันเป็นแถว แบบนาโอมิวัตจากเรื่องดาน่าจ้ะส่วนสาวๆคนไหนยังคงไว้ผมยาวสลวยอยู่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวจะเชย เพราะทรงผมในวันนี้จะผมยาวมากหรือยาวน้อย ก็สวยได้เท่าๆกัน กับทรงนี้เลยจ้ะบ๊อบสถานเวลส์โอ้สวัสดีค่ะชาว Gleegirl วันนี้ฉันเป็นตัวแทนมารับหน้าที่สาธิตทรงผม ทรงนี้ง่ายๆค่ะ ไม่ซับซ้อนหลับตาทำก็ได้ค่ะ มาเริ่มเลย เริ่มโดยแสกข้างผมก่อนเลยจ้ะ จากนั้นฉีดสเปรย์ผม ฉีดให้ทั่ว ฉีดแบบลึกถึงโคนเลย เพื่อให้ผมของเราจัดทรงง่าย ขั้นต่อไปรวบผมครึ่งบนขึ้นไปพักเอาไว้ แล้วเอาที่ม้วนผมไฟฟ้ามาม้วนผมที่เหลือด้านหลัง โดยม้วนเป็นเกลียวสักสามรอบต่อหนึ่งปอย ม้วนม้วนไปเรื่อยๆ จนหมดหัว แล้วฉีดสเปรย์อัดเข้าไปอีกรอบ จากนั้นปล่อยผมที่เรารวบเก็บไว้ด้านบนลงมาอีกทีละน้อย แล้วก็ม้วนเป็นเกลียวเหมือนเดิมเลยจ้ะ เอาละสาวๆ ปล่อยผมลงมาแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆ ปล่อยแล้วก็ม้วน ปล่อยแล้วก็ม้วน ทำจนหมดทั้งหัว เห็นไหม
ง่ายอ่ะ ง่ายมากๆ แค่เรารู้เทคนิคว่าต้องทำยังไงบ้าง เราก็จะได้ทรงลอนเก๋ๆ แบบทรงบ๊อบสถานเวลส์แล้ว ใครว่างๆ ลองไปทำดูนะจ๊ะ จะได้สวยเหมือนเลดี้ได วันนี้หมดเวลาของเจ๊สมทรงแจ้งทรงผมแล้ว ติดตามอาทิตย์หน้าว่าเจ๊จะแจ้งทรงอะไร สวัสดี
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวย โทร ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสาม เก้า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 
Gleegirl Gleegirl
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวย โทร ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสาม เก้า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  Beauty Coach โค้ดลับกระชับสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อลิสค่ะ
จิวค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนนะคะในช่วง Beauty Code ค่ะ ซึ่งจะเป็นช่วงนะคะที่จะทำให้สาวๆเนี่ยสวยขึ้นใสขึ้นนั่นเองจ้าด้วยวิธีง่ายๆด้วย
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ ความสวยของผู้หญิงเราเนี่ยก็มีพวกริ้วรอย
อืม
มีปัญหาจุกจิกจู้จี้กวนใจอยู่ตลอดเลย
จริงค่ะ และอีกหนึ่งปัญหานะคะ ที่หลายคนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยมองข้ามไม่ได้เลยนะ ก็คือปัญหาริ้วรอยอย่างที่จิ๋วบอกเลย
ใช่แล้วค่ะ
อืม
เป็นริ้วรอย ก่อนวัยอันควรหรือเปล่า
ถูก คือไม่ว่าวัยไหนนะคะ ตอนนี้ระวังให้ดีเนี่ยปัญหานี้เนี่ยคือมันจะบุกมาแบบไม่รู้ตัว รู้หรือเปล่าว่าทำไม
ทำไมอะคะ
รอยตีนกาบนใบหน้าเนี่ยมันเกิดจากการที่เซลล์ผิวหนังเนี่ยมันเสื่อมค่ะทำให้สูญเสียการยืดหยุ่นทีนี้เนี่ยแสงแดดอีกเป็นปัจจัยเลยนะคะทำให้เราเนี่ยเกิดรอยเหี่ยวย่นรอบดวงตาค่ะ
โอ้โห
แต่จะให้มาแบบใส่แว่นกันแดดตลอดใส่เสื้อแขนยาวตลอดมันก็ไม่ได้อ่ะถ
เฮ้ยไม่ใช่ก็ยังอยากูสวยอยู่อยากใส่ชุดอื่นอยู่
ก จริงค่ะ
แต่ว่าจิ๋วนะคะมีวิธีง่ายๆนะคะ ที่จะมาช่วยลบริ้วรอยตีนกาแล้วก็รอบดวงตาเนี่ยง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการนำใบบัวบกนะคะ มาตำๆๆๆแล้วก็นำมาผสมกับน้ำอุ่นนะคะ
ค่ะ
จากนั้นใช้สำลีชุบนะคะ เช็ดรอบดวงตาหรือว่าตรงริ้วรอยตีนกานะคะ ทิ้งไว้สิบห้า
ค่ะ
นาที จากนั้นนะคะก็ค่อยล้างออก เท่านี้ค่ะก็จะเป็นวิธีที่ง่าย ๆ ที่จะช่วยเราลบริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วค่ะ
แต่ก็เป็นวิธีที่ง่ายมาก
ง่ายค่ะ แต่อาจจะหาใบบัวบกยากนิดนึง
ใช่ไหมอลิสก็เลยมีอีกหนึ่งวิธีค่ะนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้น้ำมันละหุ่งนะคะ กับน้ำมันงาอย่างละหนึ่งช้อนชาค่ะ
อื ม
ผสมกัน แล้วก็มาทานะคะ รอบดวงตาก่อนนอน เขาบอกว่าจะทำให้ริ้วรอยเนี่ยมันลดลงด้วย
อืม
อืมง่ายๆเนาะ
โอ้อันนี้อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ
อืมเอาเป็นว่านะคะ ลองไปถามสาวๆ Gleegirl ดูดีกว่าค่ะว่ามีวิธีการลดรอยตีนกายังไงบ้างค่ะ
ไปเลยค่ะ
ถ้าหนูเป็นตีนกาเหรอคะอ้ายรับไม่ได้ค่ะ หนูคงจะทำ baby face อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ตีนกาหายไป
วิธีแก้นะคะก็คงไปฉีดค่ะเดี๋ยวนี้ก็แบบฉีดกันเยอะแยะ
สำหรับวิธีแก้ตีนกาง่ายๆของหนูนะคะ หนูทราบวิธีการโยคะหน้านะคะ ตัวอย่างเช่นท่านี้นะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะได้ผลค่ะ
ก็ถ้าจะทำยังไงก็ควรจะไปดึงหน้าค่ะพี่แบบแถวนี้ก็มีคอร์สถูกๆเยอะแยะค่ะ
เออถ้าแก้ก็คงแบบไปร้อยไหมอะแบบต้องไหมทองด้วยนะคะพี่สวยและรวยมา ก
ถ้าเกิดว่ามีตีนกานะคะ หนูก็จะรู้สึกว่า อืม เหมือนวัยทองเลยค่ะ แล้วก็วิธีการแก้ของหนูก็คือหนูจะเอาไม้จิ้มฟันมาค้ำไว้อย่างนี้สองชั่วโมงเลย
โอ้โห แต่ละวิธีนี้บางวิธีใช้เวลานานมาก หรือว่าเสียเงินเยอะมากเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะบางวิธีไม่รู้ว่าจะได้ผลด้วยหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่า จริงถูกค่ะ อลิสก็เลยมีทรีทเมนต์ดีๆ มาแนะนำให้สาวๆ Gleegirl ด้วย
ทรีทเมนต์อะไรคะวันนี้
สำหรับทรีทเมนต์ที่อลิสจะแนะนำในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Collagen and Eye Lifting Treatment ค่ะ เป็นการช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อบริเวณใต้ตารวมถึงใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็ลดปัญหาถุงใต้ตาหย่อนคล้อยด้วยค่ะ ด้วยการกระตุ้นกล้ามเนื้อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด แล้วก็มีการเพิ่มการสังเคราะห์โปรตีน คอลลาเจน แล้วก็อิลาสตินค่ะ เพื่อเพิ่มการซึมซาบของครีมนะคะ ลงสู่ผิวชั้นกล้ามเนื้อทำให้หน้าของเรานะคะ ขาวใสเต่งตึงขึ้นด้วยค่ะ รวมถึงนะคะยังมีคอลลาเจนมาสทำให้ใต้ตาของเราเนี่ยนะคะ แข็งแรงขึ้น ลดรอยเหี่ยวย่นค่ะ ใบหน้าของเรานะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะดูสวยสดใสแข็งแรงไม่มีรอยเหี่ยวย่นแล้วค่ะ
โอ้โห ง่ายจริงๆด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะจิ๋วก็ต้อง ขอเวลาไปทำทรีทเมนต์กับแพนคลินิกบ้างแล้วแหละเนาะ
ได้เลยค่ะ แต่สาวๆ Gleegirl คนไหนนะคะ ที่อยากจะไปทำทรีทเมนต์ฟรีๆลดริ้วรอยรอบดวงตาแบบนี้นะคะลุ้นรับ gift voucher มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันดีกว่าค่ะ วันนี้เรามีคำถามประจำสัปดาห์ด้วย
ใช่แล้วค่ะคำถามวันนี้นะคะถามว่าสมุนไพรอะไรนะคะที่จิ๋วแนะนำให้เอามาลบริ้วรอยรอบดวงตาแล้วก็ตีนกากันค่ะ
นี่ ถ้าดูรายการของเราตอบได้แน่นอนนะคะ
อ่า
ถ้าตอบถูกค่ะก็รับไปเลยนะคะ gift voucher จากแพนคลินิกฟรีๆ เข้ามาตอบนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กีเกิลทีวี ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ผิวหน้าหมองคล้ำผิวเสียใครๆก็ไม่อยากเจอจริงไหมคะ งั้นวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องผิวกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำมันเกิดจากอะไรค่ะ ผิวหน้าหมองคล้ำเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า dew face นั่นเองค่ะ เจ้า dew face คือความคล้ำที่เปลี่ยนแปลงตามอายุค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองสาเหตุค่ะ คือความหมองที่เกิดจากการสะสมความแก่ของเซลล์เม็ดสี และความหมองที่เกิดจากความเสียหายของเส้นเลือดค่ะ งงละสิ การสะสมความแก่ เช่น หนึ่ง ผิวหนังชั้นกำพร้าบางลงค่ะ สอง ผิวหนังชั้น dermis ลดจำนวนลง แล้วก็ลดการยืดหยุ่น และ สาม การคล้ำแก่ค่ะ ซึ่งเกิดจากการไหลเวียนโลหิตไม่ดีพอนั่นเอง ส่วนการสะสมความคล้ำของเส้นเลือดนะคะ ก็คือการที่เส้นเลือดของเราเนี่ยได้รับตัวกระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นรังสี ยู วี ฮอร์โมน แล้วก็อายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะจะทำให้เส้นเลือดของเรานะคะ ได้รับการกระทบกระเทือนทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูหมองๆคล้ำๆขึ้นมานั่นเองค่ะ
Beauty Code โค้ดลับกระชับสวย
อย่าลืมนะคะสาวๆ ได้ความรู้แล้วก็เคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการรักษาปัญหาผิวแห้งเนี่ยไปเพียบเลยนะคะ ต้องปฏิบัติตามนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไม่หายไม่รู้ด้วยนะ หรือว่าทางที่ดีค่ะสาวๆ ไปปรึกษาแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังเลยก็ได้นะคะส่วนสาวๆ Gleegirl คนไหนที่อยากได้ gift voucher มูลค่า หนึ่งพั พันห้าร้อย บาทฟรีๆจากแพนคลินิก แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเรามานะคะ ในช่วง Beauty Code เข้าไปโพสต์ไว้ได้เลยค่ะ ที่แฟนเพจของรายการเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กีเกิลที วี ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะขอขอบคุณด้วยค่ะ แพนคลินิกปฏิวัติความสวยอย่างเป็นธรรมชาติด้วยโปรแกรม Holistic Homeostasis แพนคลินิกยังไงก็สวยโทร ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสาม เก้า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  ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ หมดเวลาของอลิสแล้วก็ Gleegirl ลงแล้วค่ะ เดี๋ยวอลิสขอตัวนะคะ ไปทำการบ้านหาข้อมูล มาอัปเดตเรื่องความสวยแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับปัญหาผิวหน้าเนี่ยมาฝากสาวๆดีกว่า แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สองทุ่มตรงทาง Bang Channel ช่องของคุณใจรุ่น Generation ค่ะ อลิสไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวย โทร ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสาม เก้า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 
Gleegirl